สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ THEBANK วันนี้ผมก็ อยู่ในรายการตีบวกสั่งตาย part ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เพราะว่าแม่งลืมครับผม วันนี้น้องเขาก็ส่งให้ตีครับผมโจเซ่เลน่าครับผมขึ้นบวกหก คือทำไมมันถูกจังเลย โจเซ่เลน่าสามล้านเอง บวกแปดจะเท่าไหร่วะบวกแปดก็ประมาณสี่สิบห้าสิบล้านได้มั้ง โอเคครับผมอืม ต้องเอาอีกแล้ววะ ผมเป็นคนที่ตีบวกแล้วแม่งแบบใจนิ่งมากแบบ ไม่รู้สึกอะไรเลยแบบติดก็ติดไป ติดก็ไม่ต้องติด แบบสบายแต่ว่าผมอยากให้ติดเหมือนกัน โอเคมาเลย เอ่อห้าบวกสาม กับพริบสัก หกที บวกหกก็หกที สบายไป มา หนึ่ง สอง สาม มา สี่ ห้า โอ้โหหน้ามึงเหมือนไม่อยากให้กูติด หกมา เฮ้ยมึงอย่าทำหน้าเศร้าดิ มึงติดอยู่แล้วกูรู้อะเลยนะ มา ไอ้สัส บวกสอง ผมว่าห้าบวกสองแม่งมีโอกาสติดมากกว่าห้าบวกสามอีก นะฮะก็ อีกแล้วเหรอตีแตกอีกแล้วเหรอ โอ้ อะไรวะเนี่ยคือ มีวันนึงครับผมมีน้องคนหนึ่งครับผมเขาส่ง ไอ ดี ให้ตีบวกโอซิลบวกห้าสิบยูนะครับแบบ แล้ววันนั้นผมก็ไม่ได้อัดคลิปเลย แล้วผมก็ตีติดครับผมบวกห้า สี่บวกสามหรือเปล่าหรือสี่บวกสองน่าจะใช่สี่บวกสอง ติดแบบไม่อัดคลิปแล้วพออัดคลิปปุ๊บกูตีแตกไอ้สัตว์เอ้ย ก็ต้องขอโทษน้องเขาด้วยนะฮะผมไม่ได้ตั้งใจจะตีแตกนะครับมันเป็นผมบอกเลยนะ มันไม่อยู่ที่ดวงครับผมจริงๆการตีบวกไม่ ดวงมันก็มีส่วนแต่ว่าส่วนที่มากที่สุดคือเซิร์ฟครับผม เซิร์ฟของ FIFA บางที จี เอ็ม มันจะดักอะไรยังไงอะไรยังไงมั่งจริงๆ คุณเคยสังเกตไหมครับว่า มันจะมีแบบสักพักหนึ่งแบบสักสองวันสามวันสี่บวกหนึ่งมันจะติดง่าย พอสามวันหลังไปสี่บวกสองมันจะติดง่ายนี่ครับมันเป็นที่เซิร์ฟ ลองศึกษากันดีๆนะฮะ ยังไงก็วันนี้ก็ต้องขอโทษน้องเขาด้วยแล้วก็ขอบคุณมากครับผมที่เอามาให้อยู่ในรายการตีบวกสั่งตายจริงๆนะครับขอบคุณจริงๆนะฮะก็วันนี้ก็ต้องไปแล้วครับผมใครที่อยากให้ผมตีบวกก็ส่งมาได้นะฮะทาง Fanpage เลยนะฮะ ก็ยังไงก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่าง description นะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ เอาละครับ ยังไม่จบนะฮะ มา อันนี้ก็เป็น ไอ ดี ผมเอง ก็ หลังจากที่ทำคนอื่นเขาเละหมดแล้ว ก็มาตาตาผมบ้างแล้วครับผมเป็นสตีเวนเจอราร์ด สี่บวกสอง ขึ้นบวกห้า มูลค่า ยี่สิบเจ็ด ล้านครับผม เอาละ มาละ ผากูทำอะไรกับคนอื่นไว้เยอะ เอาแล้วไง ไอสัตว์เอ้ย ต้องมาชดใช้กรรม ขอให้ติดเถอะ อยากใช้ชิบหายตัวนี้ บวกห้าในสแตทเหมือนจะพุ่ง พุ่งกว่า ศูนย์แปด บวกหนึ่ง มา มารอความรู้สึกมันมาครับผม รอจังหวะมา แป๊บนึงครับ ขอทำแป๊บนึง การตีบวกครับผม ถ้ามีแบบจังหวะ เฮ้ย จังหวะนี้แม่งติดแน่ๆ กดเลย จริง แบบนั้น ผมติดบ่อยมาก แต่ว่า ตอนนี้แม่งไม่รู้สึกอะไรเลย มาว่ะ มา เจอราร์ด มา มา โอ้ย ไอสัตว์เด้อ อือหือบวกหนึ่ง นี่นะฮะ ผลกรรม ทำอะไรกับคนอื่นไว้เยอะ และตังกู หมดไปกับมึงนี่โคตรเยอะเลยเจอราร์ด โคตรอยากใช้แม่งไม่มาให้กูวะฮะ เอ้ย เอาละครับ ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะฮะ ขอบคุณน้องด้วยนะฮะ ที่เอามาร่วมกัน มาร่วมตีบวกกัน แล้วก็ช่วงนี้ไม่มีคนมาให้ผมตีบวกเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะผมตีบวกแตกเหรอ ยังไงก็ส่งมากันได้ครับผม ใครที่จะให้ตีบวกก็ วันนี้ก็ต้องไปแล้วนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม แล้วก็ขอบคุณน้องเขา แล้วขอบคุณที่เจอร้านนี้ครับ ทุย แล้วก็วันนี้ก็ต้องไปแล้วครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดคอมเมนต์มาได้ครับผม กดแม่งให้หมดเลย แล้วก็วันนี้ สวัสดีครับ